สบายดี สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดทุกคู่สุคนเด้อ มื้อนี้ก็มาพบกับสาวบิวคือเก่า ทางช่องสาวบิวคนบ้านป่าเนาะ ก็สบายดีหมู่เพื่อนทุกคนเด้อ หรือว่าสิเป็นทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือทางต่างประเทศ สาวบิวก็ขอกราบทักทายสบายดีและสวัสดีเบิดทุกๆ ท่านเนาะ มื้อนี้ก็มาพบกับเฮาคือเก่าหั้นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เปิดภาพออกมาก็อยู่เมือไฮ่เมือนานี่ทุกคน สาวบิวก็อยู่หนองเนาะ <coughs> อยู่แคมหนองเด้อพี่น้อง บ่แม่นอยู่ในหนองเนาะ กะมื้อวานนี่พี่น้องเอ้ย กะบ่ได้เกี่ยวข้าวดอก แต่มื้อวานนี่กะสาวบิวกะได้มัดข้าว ขนข้าวกะยังบ่แล้วพี่น้องเอ้ย นาญาติสาวบิวเขายังบ่แล้วเนาะ ยังอีกประมาณรถไถหนึ่งพี่น้อง เพราะว่ารถไถสาวบิวหายางรั่วทุกคนเอ้ย ก็เลยบ่แล้วมื้อวานนี้เนาะ มื้อนี้กะจ้างเพิ่นมามัดต่ออีกพี่น้อง ซอยอีพ่อกับบ่าวจำพรหั้นแหละ มัดนานี่ บัดนี้มัดนาข้อยเองทุกคนเอ้ย กะบ่ฮู้ว่าสิแล้วหรือบ่เนาะ เพราะว่าสาวบิวกะฟ้าวแน่พี่น้อง รีบเร่งมือแน่ เพราะว่าเพิ่นว่าพายุสิเข้าเนาะ พี่น้อง FC ทางฝั่งไทยเพิ่นว่าสาวบิว พายุสิเข้าเด้อ เพิ่นว่าไวๆ เด้อ เพิ่นว่าเนาะ แต่ก็มันก็คือสิแจ้งๆ อยู่เนาะพี่น้องหั้นนะ แดดเต็มอยู่ทุกคน แดดหุ่งอยู่เนาะ เพิ่นว่าพายุเข้าวันที่ 26 เพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย วันที่ 26 พายุเข้าเด้อ เพิ่นว่า สาวบิวหาอยากขนให้มันแล้วแต่เว็น และอยากปั่นมื้อนี้พี่น้อง แต่บ่ฮู้ว่าสิแล้วหรือบ่เนาะ เพราะว่ามัดสองคนหนึ่ง บ่าวจำพรเพิ่นก็เป็นคนขนผู้เดียวหั้นแหละพี่น้อง สาวบิวเป็นคนฮุบเนาะ ฮุบข้าวผ่อนข้าวหั้นแหละพี่น้องเอ้ย ซอยกันเนาะ จักสิแล้วหรือบ่แหละพี่น้อง นาข้อยเองนี่แหละเนาะ แต่นานั่นนะยังรถไถหนึ่งทุกคน ยังบ่แล้วเนาะ มื้อนี้บ่าวจำพรเพิ่นสิไปแก่อีกทุกคนเอ้ย เกี่ยวนะสองมื้อ สามมื้อพี่น้อง สามมื้อ มื้อที่สามนะครึ่งมื้อเนาะ กะสาวบิวก็จ่ายเพิ่นเต็มคือเก่าแหละพี่น้องเอ้ย กะกินข้าวอิ่มแล้วกะสิลงไปมัดข้าวซอยเพิ่นแน่ แต่สาวบิวก็มัดบ่ไหวดอกเนาะพี่น้อง แฮงบ่เถิงมัดข้าวเนาะ ปิดฮ้านนี่สามมื้อแล้วพี่น้อง มื้ออื่นน่ะสิเปิดฮ้านปกติเนาะ ว่าสิเมือจอบเบิ่งข้าวนานั่นอีกพี่น้อง ว่าสุกหรือยังเนาะ แดดทุกคนเอ้ย ก่อนสิไปลงมัดข้าวมัดน้ำกันเนาะพี่น้อง สาวบิวก็ขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทางฝั่งไทยเนาะ เพิ่นก็ซอยเหลือมื้อนะ เพิ่นก็จ้างเกี่ยวข้าวเนาะพี่น้อง แต่ก็เพิ่นก็โอนมาจ้างให้อีกพี่น้อง ไปเอาแหละ ຮ້ານຄ້າ ອັນຮ້ານที่โอนเงินน่ะปิดเนาะพี่น้อง เพิ่นปิด 2 มื้อหรือ 3 มื้อนี่แหละพี่น้อง สาวบิวเฮาก็ไปเอาเนาะ ก็ต้องขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆ เด้อ ที่เพิ่นซอยเกี่ยวข้าวอีกเนาะพี่น้อง งวดนี้เนาะ กะจำนวนเงินก็ 4,000 บาทพี่น้อง ก็ต้องขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นหลายๆ เด้อ ที่เพิ่นซอยเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำครั้งนี้เนาะพี่น้อง ก็ต้องขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆ ทุกคนเลย ให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮง ร่ำรวยเงินทองเด้อ คิดสิ่งใดก็ขอให้เพิ่นได้สิ่งนั้นสมความเพิ่นปรารถนาเด้อพี่น้องเด้อ ก็ให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮง แข็งแฮง สุขภาพแข็งแฮงหั้นแหละพี่น้อง สาวบิวกะบ่มีหยังเนาะ นอกจากคำขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆ พี่น้อง เพิ่นเข้ามาซอยเป็นครั้งที่ 3 พี่น้อง เพราะว่าเพิ่นกะให้สาวบิวจ้างคนเกี่ยวข้าวหั้นแหละพี่น้อง จ้างคนมัดคนขนซอยเพิ่นว่าเนาะ ถ้าอีพ่อกับบ่าวจำพรก็ย้านบ่แล้วหั้นแหละทุกคนเอ้ย ก็ต้องขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆ ที่เพิ่นก็ฝากมาครั้งนี้ก็ 4,000 บาทเนาะพี่น้อง ฝากมาตื่มหั้นแหละเนาะ เพราะว่าฝากมาครั้งตะบิดนะบ่พอพี่น้อง บ่แล้วเนาะ ก็เลยคิดว่า สาวบิวน่ะคิดว่าสิแล้วมื้อเดียวพี่น้อง แล้วก็บ่แล้วเนาะ มื้อที่ 2 ก็ยังบ่แล้วพี่น้อง มื้อที่ 3 จึงได้แล้วเนาะ ก็ขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆ เด้อพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ยื่นมือเข้ามาซอย ก็ต้องขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆ ก็สิเป็นครั้งนี้ก็คือสิแล้วแล้วพี่น้อง ข้าวดอข้าวสุกเนาะ ยังแต่ข้าว 11 หรือว่าข้าวงันหั้นแหละทุกคน โอเคเนาะพี่น้อง เดี๋ยวสาวบิวก็สิพาชมบรรยากาศอยู่ท่งไฮ่ท่งนาเด้อทุกคนเลย นี่ผูกเพิ่นเมี้ยนตรง เพิ่นลงไปกินข้าวพี่น้องเอ้ย ห่านนี่กะเท่าใดปีแล้ว สองโตนี่ก็ได้เนาะ กะลูกมันกะตอนนั้นกะกากินเบิดพี่น้อง บัดที่ 2 ที่ 3 มากะมากินไข่มันเบิดเนาะ ก็เลยบ่ได้เลี้ยงทุกคนเลย น้ำหนองเฮาปีนี้พี่น้องเริ่มบกอีกแล้ว น้ำต้องเกือบเต็มเนาะ แต่ก็บ่ได้เต็มบ่ล้นพี่น้อง เด้ ลมสองสามมื้อเริ่มบกแล้วพี่น้อง นี่ ข้าวไฮ่ดำนี่ก็เริ่มแล้ว เริ่มเหลืองแล้วพี่น้องเอ้ย เริ่มเหลืองไปแล้ว ผู้อีพ่อละมัดอยู่หน้าเทิง มัดแถวเทิงผู้พี่น้อง แถวทางมาผู้ละ แถวไร่มันผู้เนาะ มันก็บ่งามพี่น้อง ฮักษาบ่ได้เนาะ ก็คือหญ้ามันหลายหลายพี่น้องเอ้ย ขอบใจ FC ทุกคนเด้อที่ให้กำลังใจสาวบิวเนาะพี่น้อง ก็มีกำลังใจสู้ต่อ ก็ต้องขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆ บ่ว่าสิเป็นคอมเมนต์หรือมีหยังก็ตามเนาะพี่น้องเนาะ ก็ต้องขอบบุญขอบคุณหลายๆ ปีกายนี่กับได้เกี่ยวอยู่แต่ว่าบ่มีข้าวพี่น้อง เดี๋ยวสิพาลงไปเบิ่งโต่งอีพ่อเนาะ แดดจ้าๆไปสิเพิ่นว่าฝนสิมาสิมาอยู่บ่เนาะพี่น้อง โอ้ อยู่ ทางฝั่งไทย FC เพิ่นว่าฝนตกพี่น้องฝนตกหนักแท้ว่าเนาะ แต่สบิวก็บ่อยากให้ตกดอกพี่น้องเอ้ยเพราะว่าผู้ใดก็เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำมาเลยเนาะ แล้วก็สวนมักเพชรอีพ่อหาฟังนะ ผู้นะมาค่อยลงกินน้ำ โอ้ผู้ ฮะปากกีกพี่น้องคบกับคบมาคบกัน <laughs> มาคบกันกับมาสแพนพี่น้องเอ้ยผู้ อันนี้พอตันน้ำไว้เนาะตั้งน้ำไว้อัน ไว้ปลูก ว่านปลาคอ ลงอยู่บ่ ชาวบิวอัน คิดว่าอีพ่อเอานะไว้เนาะอันนี้เด้ มาแล้วนี่ลงป้อมีแต่หอยตีนมาทุกคน มันก็สิลงอยู่บ่ โอ้ยมีเลยพี่น้อง มีปลาคอ ปลาคอตัวใหญ่อะไร ผู้เจ้าเพิ่นบ่ได้ยามบ่เนาะ นี่ทุกคน ได้จักโตนะ โอ้ปลาคอสามโตผู้ เด้พี่น้อง ตอนเพลนสวีสิมาเอาไปปล่อยเนาะ เอาไปปล่อยลงน้องใหญ่ เอาไว้ให้มันอันไข่มันอันนะได้ลูกเนาะพี่น้อง พอน้ำเต็มมาในอีพอตั้งน้ำไว้ จักมาอาบเด้เนาะพี่น้องสบีสิมาอาบน้ำอันนี้ก็แมลง สบิวบ่ได้เอาคาตั้งกล้องมาค่ะเอาคาตั้งกล้องมาสิมาซาหัวอยู่นี่ก็ ยินดีไปใช่นี่ ไปเมื่อ โอ้น้ำใสค่ะกะลีพี่น้องอยากเอาอัน มาซาหัวเลยเนาะซาหัวอยู่เมื่อนานคือสิค่ะ บ่ได้เอาคาตั้งกล้องมาทุกคนค่ะเอาคาตั้งกล้องมาสบิวสิมาอาบน้ำ อาบน้ำซาหัวเนาะกระเทืองหัวมาอยู่พี่น้องว่าสิอาบน้ำนั่นแหละ ก็ลืมคาตั้งกล้องก็เลยไม่ได้อาบ <laughs> มื้อนี้บ่อาบน้ำมัน สิลงไปค้นข้าวเลย กาขอบบุญขอบคุณ FC หลายๆเด้อที่เข้ามากำให้กำลังใจสวิวเนาะพี่น้อง กาขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆที่เพิ่นเข้ามายื่นมือเข้ามาซอยเฮ็ดนาเนาะเกี่ยวข้าว ถ้าบ่มีเพิ่นยื่นมือเข้ามานี่ก็คือสิ ยังบ่แล้วง่ายทุกคน แดดขนาดเลยพี่น้อง แดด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  แดดเอาแท้เอาหวาได้นี่ ผู้ใดก็จ้างผู้ใดก็เกี่ยวทุกคน <laughs> โอ้ เห็นผู้เจ้าก็สำเห็นผี <laughs> สงสัยคือผีเลยได้นี่ โอเคพี่น้อง เดี๋ยวสาวบิวก็ไปเฮ็ดเวียกก่อนเนาะ ขอโตไปขนข้าวก่อนเด้อทุกคน ไปหลายพี่น้อง บ๊ายบาย